เรื่องต่อไปนี้นะคะ ต้องบอกว่าดิฉันอ่านแล้วอ่ะมีความรู้สึกว่ามีกำลังใจที่อยากจะมีชีวิตอยู่
เอา
<laughs>
ยังไงครับที่ผ่านมานี่มันไม่มีไม่มีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่เหรอเอ๊ะคุณยังไงฮะคุณเป็นยังไงครับคุณรัชนี
มัน มัน มันคิดเสมอว่า เราจะอยู่ได้กี่ปีนะ เอ๊ะแล้วแบบเราจะอยู่ได้
อ่า
คือมันมันวางมันทำตัวไม่ถูกพี่กำภูเพราะว่าเดี๋ยวก็มีนักวิชาการมาบอกว่าเฉลี่ยชีวิตคนเราเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ อ่า
อายุเจ็ดสิบสองปี
อ่าอ่า
เราก็บอกว่าโอ้ที่ถ้านับไปนะเราเหลือชีวิตในโลกนี้อีกกี่ปีนะ
อืม
ทำไมอายุคนมันสั้นจังเลยอ่ะเจ็ดสิบสองเองเหรอถ้านับจากเกษียณหกสิบไปใช้ชีวิตหลังเกษียณแค่สิบปี
อืม
เดี๋ยวคนนั้นตายคนนี้ตายเราก็ห่อเหี่ยว
อ๋องั้นคุณจะเหี่ยวตายก่อนที่จะได้ตายอ่ะ
<laughs> แต่ว่า
คุณจะตายซ้ำตายซาก
พอได้อ่านข่าวนี้
ไม่ที่คุณอย่างนี้ที่คุณรัชนี
ไหมฮะอ่ะฮะ
คุณอย่าฟุ้งซ่านอย่างนั้นคุณต้องอยู่กับปัจจุบัน
เอา ไม่เคยคิดอย่างนั้นแล้วมันคิดไม่ได้
มันไม่สำคัญว่าคนจะอยู่ได้กี่ปีแต่คุณต้องอยู่วันนี้นะครับให้มีความสุขอยู่ให้มีความสบายใจ
มันไม่ได้พี่ เออ คือ
อยู่ให้เพลิดเพลิน
คืออย่างนี้พี่กำภูวันนี้สมมติว่าอยากกินแบบ
เออ อ่า
อะไรก็ตามที่ตามใจปากอะ
อ่า
เรากินให้มีความสุข
อืม
แต่เรานึกถึงว่าถ้าพรุ่งนี้แบบว่าโอ้โหท้องอืดอะ
อ่า
แล้วเป็นอนุนี่นี่ตายอะมันก็ <laughs>
มันยังไม่เป็นเลย มันยังไม่ได้เป็น
เราก็กลายเป็นทุกข์ไง
แล้วผมก็มั่นใจนะ
อืม
ผมก็มั่นใจว่าผมเนี่ยก็ทำงานมาเนี่ยผมก็เก็บเงินเก็บทองนะ
ค่ะ
เออเก็บเงินเก็บทอง
เป็นไงฮะ
นะครับคือพอมีกินน่ะพูดง่ายๆเลย
มีใช้เลย
อืม พอมีกินมีใช้
ไปจนถึงไหน
สองวันเนี้ยนะครับ
<laughs>
<laughs> ถ้าเลยสองวันนี้ <laughs> ไม่มี
แต่ดูข่าวนี้จะมีกำลังใจเพราะว่าคุณยายอายุเก้าสิบห้า
ครับ อืม
ไปดูค่ะว่าคุณยายทวดอายุเก้าสิบห้าดูค่ะดูหน้าตาดูลักษณะแขนขาแล้วดูอาชีพของคุณยายนี่คือผักที่คุณยายเอาไปขายเดินไปขายแบบนี้ค่ะยังเดินได้คนเดียวด้วยนะ
อืม อ่าเห็นไหมคุณยายเขาดูยิ้มแย้มมีความสุขเห็นไหม
ใช่ นี่ตะไคร้ตะไคร้
ขายตะไคร้ด้วย
ชื่อว่าคุณยายอนงยิ่นเสนหรือว่ากิมฮุ้งอายุเก้าสิบห้าเป็นชาวตำบลทับเที่ยงโอ้โหตำบลทับเที่ยงนะคะคุณกำภูคะอยู่จังหวัดตรังทางใต้เนี่ยสมุนไพรเราเยอะอยู่แล้วเนาะ
อ่า ครับ อืม ครับ อ่า
นี่สิ่งที่คุณยายเก็บจากหลังบ้านแล้วเอาไปขายนะคะประมาณสักเช้าๆเนี่ยคุณยายจะตั้งโต๊ะแต่พอหลังบ่ายสามถ้ามันไม่หมดคุณยายก็จะไปเดินขายนะคะเนี่ยเดินขายตามตะกร้า
เออ อื ม เห็นไหม
คนก็อุดหนุนคุณยายก็ก้มๆเงยๆไม่มีอาการที่จะวูบจะวาบใดๆเลยค่ะ
น่ารัก เออ อันนี้แหละเคล็ดลับอายุยืนของคุณยายผมผมเชื่อเลย
อะไรคะ
ก็นี่แหละการที่ได้ไปเก็บผักการที่ได้เดินขายการที่ได้ได้คิดเลขการที่ได้บอกว่าเออกำนี้ห้าสิบกำนี้ยี่สิบบาทกำนี้สิบห้าบาท
อ๋อ อ่า อ่าอ่าอ่า
มันทำให้คุณยายไม่มีอัลไซเมอร์
อ๋อ
แล้วได้เดินได้พูดคุยกับเพื่อนมนุษย์เอ่อเพื่อนบ้าน
คือสมองก็ได้ใช้งานขามือแขนตัว
ได้ใช้ทุกอย่างเลย ได้ใช้ทุกอย่างเลยนี่คือความสุขชนิดหนึ่งเลย
เห็นจะจริง แล้วผักที่คุณยายขาย มีตำลึง
เออ
นะสุขภาพไหมคะชะอม
อ่า
ยอดมะขาม
ครับ
ผักหวานตะไคร้ยอดกระถินยอดมะเม่า
อืม
ใบมะกรูดขายทุกอย่างสิบบาทยกเว้นมะนาวกล้วยหอมจะขายตามราคาท้องตลาดนะคะ
อืม ครับ
นี่เรียกว่าเป็นอาชีพที่คุณยายทำมาตั้งแต่แปดโมงจนถึงบ่ายจนกว่าจะหมดนะคะแล้วรอยยิ้ม
เออแล้ว คุณยายหน้าตาสดใสจัง
เหลือฟันอยู่ซี่เดียวค่ะคุณกระพู
เออ
ถามว่าฟันซี่เดียวคุณยายกินอาหารยังไงอะบอกกินได้ทุกอย่างเลยหนูเอ้ยกินได้หมดเลยดูนั่งดูทั้ง
อืม เออ เออ
นี่ดูท่านั่งซะก่อน
นี่
นั่งไขว่ห้าง
เป๊ะปะนะแข้งขา
เออแล้วนี่ นี่เคล็ดลับอายุยืนอีกอันหนึ่ง
ชา
ชากิน
ชาชัก
ไม่รู้ชาอะไรแกกินทุกวันแกกินชาทุกวัน
ชาชัก เออเห็นไหมครับท่านผู้ชม
ความจำดีเป็นรสมากนะคะคือเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่อายุสิบห้าทุกวันนี้ก็ยังเป็นแม่ค้าอยู่ค่ะ
เออ อื ม เออ
โอ้โหเกิดตั้งแต่ไหนอ่ะคุณยายจำได้ไหมตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมีทหารญี่ปุ่นขึ้นเมือง
อืม
เออเนี่ยนะคะดูดพูดไปเล่าไปก็ดูดน้ำชาไปนะคะชาเย็นของคุณยาย
<laughs> ความสุขความสุข
กินทุกอย่างค่ะคุณยายบอกว่าแกงเผ็ดแกงจืดแกงไก่หมูย่างกินชอบนะคะแต่ว่าจะกินไม่เยอะหมูหมูหมูย่างได้กินสองไม้อ่าแล้วก็ที่สำคัญต้องอารมณ์ดีนะ ต้องนอนให้หลับสุขภาพจะได้แข็งแรงเชื่อไหมคุณยายอายุเก้าสิบห้าไม่เคยป่วยไข้ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยสุดยอดเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วช่วงนี้ลูกหลานไม่ห้ามเลยคุณยายทวดจะไปไหนจะไปขายของยังไงไม่ห้ามเลยค่ะ
อื
และที่สำคัญมีลูกชายคนเล็กเนี่ยขับรถมารออ่าเขาเรียกมาส่งนะคะมาส่งแล้วก็มารับกลับคุณยายก็จะเดินขายตามร้านขนมจีน
ม อืม ครับ
คุณกำพูชอบกินหมูปิ้งใช่ไหมล่ะเนี่ย
อ้าวผมชอบผมก็ชอบมากเลย
คุณยายก็กินเนี่ยปลาท่องกงท่องโกใครบอกของทอดแล้วคุณยายกินค่ะเก้าสิบห้าเดินจ้ะ
อื ม ครับ
ถือของด้วยนะจ๊ะ
อื
นี่
ม
ต้องบอกว่าคุณยายไม่ธรรมดานะคะแกมีที่ดินเนี่ยอย่างน้อยสามแปลงรวมนี้ที่เกือบห้าสิบไร่ในเขตเทศบาลนครตรังนะจ๊ะ
อื ม
ถ้าตีเป็นมูลค่านะก็เป็นร้อยล้านบาทนะจ๊ะ
อืม
แต่ดูการใช้ชีวิตสิคะใช้ชีวิตพอเพียงมากๆง่ายๆมากๆเลยค่ะ
อืม
โอ้โห อยากให้ฟังเสียงคุณยายหน่อยนะคะ
ครับ
ขายหลายปีแล้วค่ะ
ขายตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะคะ
อายุสิบกว่า
จนตอนนี้คุณยายขายผักอะไรบ้างคะ
มี ตำลึงผักหวาน ไกล ปลูกเองเลยค่ะ ปลูกหลังบ้าน
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีไม่เคยไปบ้านหมอ
คุณยายมาขายวันละกี่ชั่วโมงอะคะ
เนี่ยเกือบสี่โมงเย็นก็กลับบ้านแล้ว
ชอบกินอะไรคะ
มีแกง ปลา และหมูย่าง กินวันละอันสองอันนี้
แล้วลูกหลานว่าไงลูกหลานให้มาขายให้ยายมาขายไหมคะหรือยายมา
ก็ว่ามาแล้วแต่ว่ายายชอบยายขายยายไม่อยู่บ้านขี้เกียจ
อยู่บ้านแล้วทำไมอะคะ
ไม่ทำอะไรนอน
แล้วถ้าไม่ได้มาขายของอยู่บ้านแล้วอึดอัดไหมคะ
อยู่ไม่ได้เลยขี้เกียจอยู่
เจ็ดอยู่บ้านนะ
เออ
แล้วก็ขยันจริงๆ
ค่ะ
ก็คิดดูสิอายุ เก้าสิบห้า ปี
จะร้อยอยู่แล้ว
จะร้อยอยู่แล้วแล้วก็หูเนี่ย
ชัดนะ
ทุกถ้อยทุกคำนะครับที่เราพูดไปเนี่ยคุณยายฟังชัดหมดแล้วพูดจาก็ชัดไม่มี
อืม
ไม่มีแบบว่า
หลงหลงลืมลืม
นึกนึก แล้วก็
อืม
ไม่มีเลย
นี่แปลว่าชีวิตของคนเราชีวิตหนึ่งเนี่ยสามารถอยู่ได้จะร้อยปีนะ
โอ้โห สุดยอดนะ อยู่ได้
และและอยู่ได้อย่างคุณภาพแบบนี้ด้วยคือช่วยเหลือดูแลตัวเองได้อะค่ะ
ใช่ใช่
ก็จะได้มีกำลังใจเนาะ
เออ